ฟิตเน่ขอต้อนรับสู่ทัศนคติใหม่ทางความฟิต ฟิตจิจูมุมมองความฟิตที่เข้ากับคุณ ฟิตตามชอบ ฟิตตามใจ ฟิตตามสะดวก ฟิตเน่พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในทุกเป้าหมาย ด้วยหลากทางเลือกที่เป็นคุณ เพื่อทุกความหลากหลาย ชีวิตคุณฟิตแบบคุณ สร้างอิสระทางความฟิตไปด้วยกัน Let's be a fit to wiz.
มันซ่อนร้ายนะ บุหรี่ไฟฟ้า ทำสมองพัฒนาช้า
ยอมแลกปะ
ใช้สูตรธรรมดาผ้าเหม็นอับซักซ้ำยิ่งเปลืองตังค์
ดูนู่น
ไม่อยากซักซ้ำ ต้องดาวนี่หอมนาน ต้านกลิ่นอับสีเทาดาวนี่หอมนานเกินคาด
ต้องซักซ้ำ
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร สาม ดี Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
เพราะชีวิตมีความหลากหลาย จะสายกิจกรรม ชอบทำงานแข่งกับเวลา ตามหาพิกัดร้านอร่อย ไปปล่อยจอยกับศิลปินคนโปรด จะสายไหนก็พร้อมไปต่อ รอฟม ขยายโครงข่ายรถไฟฟ้า เพื่อเชื่อมต่อทุกชีวิต เชื่อมติดทุกไลฟ์สไตล์ สามสิบสาม ปีรฟม มากกว่าการเดินทาง คือการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน
อยากรู้เคล็ดลับความสวยของฉันไหม ไม่ใช่สำหรับผิวนะ แต่สำหรับรอยยิ้ม
Colgate Optic White Purple
ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟัน เพื่อรอยยิ้มที่ดูขาวขึ้น
Colgate Optic White Purple.
เฮ้ย ผมขาวไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่า ผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
เด็ก gen อนาคตต้องก้าวให้ทันโลก แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา Hi-Q U H T รวม ห้า สารอาหารและผสมกอส แอล ซี ฟอส ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง Hi-Q U H T แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
แค่เปิดใจ
ก็ติดใจ ยาสีฟันเจเดน ฟันดูขาวหลอดเขียว
ฟันเสียวหลอดชมพู แค่เปิดใจ
ก็ติดใจ
เจนไหน
ก็ใช้เจเดนจากจุฬาเฮิร์บ